ทิ้งสักครึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันถือยากไงพี่
นี่ด่านอะไรครับตรงนี้ชื่อด่านอะไร
จังหวัดพิจิตรครับด่านด่านตรวจบ้านนา
อ๋อพิจิตร บ้านตรวจบ้านนา
ด่านถาวรครับ
อ๋อบ้านนาถาวรครับ
ใช่ครับ
ครับพี่ประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
อะไรฮะทำธุรกิจส่วนตัวครับ
อืม
โดนตรวจทุกวันแถวนครสวรรค์นี้บ้านอยู่นครสวรรค์ตรวจนั่นก็ตั้งทุกวันตั้งทุกวัน
นครสวรรค์เนี่ยนะ
ทุกโอ้โหพี่ตรวจตลอด
ผมเข้าใจพี่เลยต้องคงรำคาญเลย
แล้วผมบอกเลยนะไม่ได้พูดเรื่องนะพี่เมียว่าจะเอาขี้ให้ตรวจแล้วเนี่ยเยี่ยวมีจนตรวจตัวเลยเนี่ย
ต้องจำหน้าได้นะว่าอยู่ตรงนั้นเนาะ
ทุกวันจำหน้าได้
ที่นู่นนะ
ครับผมครับเรื่องจริง
แต่ที่นี่ไม่ค่อยบ่อยมั้งหรือตรงเนี้ย
ผมเพิ่งเจอเนี่ยเพราะผมไปวัดบึงกินล่ามา
โอเคโอเคครับ
โอเคอันนี้ผ่านนะครับ
ผ่านครับผม
ผ่านครับโอเคครับแล้วนี้จริงๆ
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปคู่ได้ไหม
อ๋อไหนผมไม่เป็นดาราถ่ายทำไมครับ
โอเคไม่ผ่านไม่ผ่านไม่เป็นไรนี่
เรื่องไหน
เชิญเชิญนี่
อ๋อ
หมดเลยครับหมดเลยครับโอเค
ล้างมือล้างมือหน่อย ล้างมือล้างมือ
มาด้วยกันสองคนเหรอ
ไม่
อ๋อคนละคน
คนละคนครับ
โอเคครับ
ผมมาคันนี้ครับ
โอเคครับเชิญครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับรวยๆโชคดีครับ ขอบคุณครับ